รถยนต์ต้องเติมน้ำมันแต่เธอกับฉันก็ต้องเติมรักให้เรามาเติมหัวใจต้องรักกันไว้หมอดูเขาทางอย่าเที่ยวไปหลงใครหลง้ทางให้เติมหวานใส่ใจไม่
โอ โอ
เอ้
้
ย
เอาล่ะเอาล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะที่เราเต้นมานะคะเพราะว่าอยากจะเติมรักเอเนจ
เดี๋ยวนะคุณีแม่วันนี้เราคึกคัก energy เราล้นมากมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
มันจะมีหญิงลีมาค่ะเพลงใหม่เขาเติมรักเอเนจีรับรองว่าวันนี้ได้ม่วนได้จอยได้เต้นกันแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้ซิทดาวก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ นี่ไง ถูกต้องค่ะ เราจะเต้นกันทั้งเบรกไม่ได้ขอนั่งก่อนหายใจแบบแผ่วเบา
เพราะว่า เราก็มีข่าวบันเทิงมาเสิร์ฟแล้วก็มีเลขมงคลเอ้ยเรามีใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เรามีทุกอย่างค่ะบันเทิงไทยรัฐจัดให้เลยจ้า
ว่าไปหอบเหมือนกันนะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะก่อนจะไปเจอพี่หญิงลีมานี่ก่อนเลยค่ะบอกเลยว่าไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนไอ้เรื่องทำบุญเนี่ยพวกเราชอบชอบคุณผู้ชมนะ
อ่ะ ค่ะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสุดฮอตพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
โหคณะใหญ่
เราตามเขาไปอีกแล้ว ตามไปแล้วจะเจอสิ่งดีๆคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอุ้ยคุณพี่เขาก็น่ารักกับบันเทิงไทยรัฐมาตลอดเลยทุกครั้งที่พี่ยิ่งยงไปเข้าวัดทำบุญนะนอกจากจะเก็บภาพงานบุญมาฝากแล้วตัวเลขมงคลก็มาพี่แจ๊ค
มาพร้อมจด
ล่าสุดค่ะเดินทางไปทำบุญที่วัดหัวดอนจังหวัดนครพนมไปไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีวลีนาคปรกค่ะหลายคนเขาเรียกกันติดปากว่าท้าววิรูปักโขนาคราชค่ะที่วัดแห่งนี้ดูดีๆคุณนี่อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนิยมไปไหว้ขอพรคือสมเด็จพระนางพญาศรีสมพรนี่องค์นี้เลยองค์กลางเลยคุณผู้ชม
สวยมาก อ๋อ โอ้โหองค์กลางเลยใช่ไหมอ่ะ
สุดยอดเขาร่ำลือกันว่าท่านเนี่ยให้งานให้เงินกับคนที่มาขอพรเสมอค่ะพี่ยิ่งยงแกก็ไปของานไงแล้วก็ไปขอเงินท่านด้วยนะแล้วก็ปิดทริปทำบุญในครั้งนี้ด้วยการขอโชคลาภด้วยการจุดธูปตัวเลขค่ะเลขที่ได้ก็คือ
อืม ค่ะ มา
689 นี่
นี่
689ไอ้เลขตัวบนมันลางๆหรือจะเป็นศูนย์ดี
แต่ว่าใดๆมันดูเป็นแบบกระปุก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 กระปิกอ่ะ
ใช่หรืออาจจะเป็น989ก็ได้พี่แจ๊คนี
แล้วแต่เลย
่ เอาไปกันต่อจากพี่ยิ่งยงค่ะโหยโยโยโย เก่งมากแจ๊กกะรีนจะพาคุณผู้ชมไปกันที่งานบุญงานกฐินค่ะ
มาอ๋อ โอ้ยกฐินคนหล่อ
ของนักร้องหนุ่มใจบุญคุณนุกธนดลเขาเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเมื่อวานนี้น้องนุกไปพร้อมกับครอบครัวค่ะเป็นเจ้าภาพพี่แจ๊คทอดกฐินสามัคคีเพื่อเป็นกองทุนสร้างอุโบสถให้กับวัดสะเดาค่ะที่อำเภอพลับพลาชัยนะคะวัดแห่งนี้เป็นวัดบ้านเกิดของคุณแม่น้องนุกเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นปีที่2แล้วค่ะที่ทางครอบครัวนี้นะได้พากันมาทำบุญที่นี่คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยอุ้ยคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยมีการตั้งพิธีตั้งขบวนแห่กองกฐินนะแห่กันไปรอบศาลาค่ะหลังจากนั้นก็ทำพิธีสงฆ์แล้วก็ทำพิธีทอดกฐินค่ะ
อืม ค่ะ อื
ยอดรวมฟังดีๆ 1,084,599 บาท
มาค่ะ เอาละ
1,084,599 บาท599 ก็มา
อาเลขสวย
ก็เป็นยอดกฐินจากครอบครัวสิริแววนะคะแล้วก็ปายปายโอริโอ FC นุกปายต่างๆแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาค่ะร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขออนุโมทนาอีกครั้งค่ะสาธุ
สาธุนะคะวันที่ 1พฤศจิกายนเจอกันแน่นอนค่ะ
นี่ ค่ะ